การบุกระดมยิงจากเรือรบของอังกฤษ เพื่อยึดเมืองอเล็กซานเดรียของอียิปต์เป็นเหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การยึดครองอียิปต์โดยอังกฤษ และเป็นจุดเริ่มต้นของการควบคุมอียิปต์ของอังกฤษเป็นเวลาหลายทศวรรษ อียิปต์ถูกหมายตาจากชาติยุโรป และค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาควบคุมทีละน้อย ทีละน้อย หลักๆ ก็เพราะความสำคัญทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจ โดยเฉพาะคลองสุเอซ คลองแห่งนี้กลายเป็นเส้นทางเดินเรือที่สำคัญที่สุดในโลก เพราะเชื่อมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับทะเลแดง ทำให้การเดินทางจากยุโรปไปเอเชียสั้นลงอย่างมาก ทรัพยากร อียิปต์มีทรัพยากรเกษตรที่สำคัญ โดยเฉพาะฝ้าย ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากในอุตสาหกรรมสิ่งทอของยุโรปในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม อียิปต์ตั้งอยู่บนทางแยกระหว่างแอฟริกา เอเชีย และยุโรปทำให้เป็นจุดควบคุมอำนาจในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ ประจวบเหมาะกับการที่อียิปต์กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ร้อนระอุด้วยกระแสชาตินิยม ที่นำโดยพันเอกอาเมดอุราบีปาชา ผู้ซึ่งเป็นนายทหารที่ต้องการลดทอนอิทธิพลของต่างชาติในอียิปต์และพยายามปฏิรูปประเทศให้เป็นอิสระมากขึ้น โดยการสร้างป้อมปราการใหม่ๆ และติดตั้งปืนใหญ่เพิ่มเติมบริเวณชายฝั่งเมืองอเล็กซานดรี อังกฤษจึงใช้เหตุนี้เป็นข้ออ้างยื่นคำขาดเพื่อสร้างเหตุผลในการแทรกแซง ไปยังรัฐบาลอียิปต์โดยมีข้อเรียกร้องหลักๆ คือ ให้ยุติการสร้างและซ่อมแซมป้อมปราการรอบแนวป้องกันชายฝั่งทั้งหมดในเมืองอเล็กซานเดรียโดยทันที ให้ถอนกำลังทหารทั้งหมดออกจากเมือง รัฐบาลอียิปต์และพันเอกอาราบีปาชา ปฏิเสธที่จะทำตามคำขาดของอังกฤษ เพราะมองว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของประเทศ และเป็นการยอมจำนนต่อการคุกคามของต่างชาติ เมื่อคำขาดไม่เป็นผล อังกฤษจึงใช้การปฏิเสธนั้นเป็นข้ออ้างในการเปิดฉาก ระดมยิงเมืองอเล็กซานเดรีย ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการยึดครองอียิปต์ของสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการ